รู้หรือไม่ วันหยุดและวันลาของลูกจ้างมีอะไรบ้าง หากพูดถึงเรื่องกฎหมายแรงงาน ขออธิบายถึงวันหยุดวันลาตามที่กฎหมายกำหนดกันบ้าง จริงๆ แล้วผู้อ่านหลายคนที่อยู่ในวัยทำงาน ก็อาจจะพอรู้กันอยู่บ้าง ว่าสิทธิของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องวันหยุดวันลานั้นมีอยู่อย่างไร เพื่อให้จดจำได้ง่าย ยึดหลักนี้ไว้เลย หยุดสามลาหก เรามาดูกันว่ามีวันอะไรบ้าง
วันหยุด หนึ่ง วันหยุดประจำสัปดาห์ ให้นายจ้างกำหนดให้ลูกจ้างมีวันหยุดประจำสัปดาห์อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งวัน และวันหยุดประจำสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ต้องไม่เกินหกวัน และได้รับค่าจ้างวันหยุดประจำสัปดาห์โดย ข้อนี้จะรวมถึงพนักงานรายวัน พนักงานรายชั่วโมง พนักงานที่ต้องทำงานขึ้นอยู่กับผลผลิต
สอง วันหยุดตามประเพณี ลูกจ้างมีสิทธิได้หยุดในวันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่น้อยกว่า สามสิบ วันต่อปี ในกรณีที่หยุดตามประเพณีตรงกับวันหยุดประจำสัปดาห์ ให้ลูกจ้างได้รับวันหยุดเพิ่มในวันทำการถัดไปและได้รับค่าจ้างในวันหยุดตามประเพณี
สาม วันหยุดพักผ่อนประจำปี ลูกจ้างซึ่งทำงานติดต่อกันครบหนึ่งปีเต็ม มีสิทธิได้รับวันหยุดพักผ่อนประจำปีไม่น้อยกว่าหกวันทำการ และได้รับค่าจ้างตามอัตราเท่ากับวันทำงานปกติ สำหรับผู้ที่ทำงานมาไม่ถึงหนึ่งปี นายจ้างอาจอนุญาตให้ลูกจ้างมีวันหยุดประจำ